สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้ะวันนี้แมรี่จะทำเมนูอะไรอีกเนาะนี่หลังจากเมื่อวานทำน้ำยาขนมจีนไปแล้ว
วันนี้ลาบจ้า ลาบจ้าวันนี้ลาบจ้า
โอ้นี่
นี่เด้อ
ช่วงนี้แมรี่มีเมนูพิเศษพิเศษทำให้ลูกกินบ่อยๆเลยจ้ะนี่
<laughs> ทั้งลูกบนหิวลาบประจัดไปอีกก็ดีจ้ะนี่นะ ลูกหลานจะเอาได้ไหมเนาะเดี๋ยวเบาๆก่อนเนาะพริกยายหม่อมด้วย พริกป่นลงไปก่อนนี่แมรี่เอาพริกป่นนะจ้ะเด้อไม่ได้วันนี้ไม่เอาพริกแกงหรอกจ้ะอันนี้ก็ ผงนัว 2 ช้อนนะจ๊ะเยอะก็ใส่เยอะหน่อยจ้าเดี๋ยว น้ำปลา
สีในกล่องนี่ยังขาวเด้อจ้ะแต่ว่าข้างนอกนี่สีจัดจ้านเด้อจ้ะนี่
มะนาวก็เนี่ย ถ้าแดงไปนั่นไม่ได้ดอกดับเพชรใจเลยนี่สีนั่นอยู่จ้านี่นะ
ดูในกล่องนี่สีเหมือน จืดๆ แต่พอเห็นของจริงแล้ว สีแดงจัดจ้านเลยจ้ะ
ลาบประเภทหลายก็ไม่เลยดอกจ้ะ
ช่วงนี้ก็ได้กินข้าวค่ำหน่อยเด้อจ้ะนี่เลิกงานกลับมาค่ำกัน
เดี๋ยวบีบมะนาวก่อน
นี่แมรี่ก็ใช้มะนาวสดเลยเด้อจ้ะ
สดจากต้นเลยแหละจะไปเก็บเอาของญาติพี่น้องกันเลยจ้ะไม่ใช่ของแมรี่ดอกจ้ะไปเอาของญาติพี่น้องกัน น้ำก็ไม่ค่อยมากเท่าไรดอกจ้ะยังหน่วยก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรได้ เอาหมดเลยเลยจ้ะนี่ มันหน่วยนึงก็น้ำไม่เยอะเท่าไรดอกจ้ะมันบีบไม่ค่อยออกมันยังไม่ค่อยแก่จัด อันนี้ก็หอมกับกระเทียมด้วยจ้ะนี่กาดซอยบางจ้ะ
เนี่ยครับปลา
<laughs> คนก่อน นิ้งเราช้อนหน่อยมาให้แม่ลองชิมจักนิดดูลูกจืดเค็มได้ยัง
เครื่องปรุงลาบเมลี่ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วจ้ะก็มีอยู่แค่นี้เลยจ้ะ
ลองชิมดูก่อน
หอมกระเทียม ไม่ต้องใส่ ตะไคร้อะไรเลยนะจ๊ะ
ยังจืดอยู่
ความเผ็ดได้หรือยัง
ความเผ็ดต้องขออีกจักหน่อย
เงินก็ตักไปให้เด็กน้อยก่อนก็ได้
เหลือนะ คนจงไปให้จักนิดก็ได้ มันตรงนี้ของคนใหญ่ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ตรงนั้น น้ำปลาต้องใส่หน่อยไอ้นายไม่นั่นก็นี่ลูก จะจืดยังจืดอยู่จ้ะ เอามาเลย ความเปรี้ยวยังไม่ได้น้ำน้อยเกิน หมดเก็บขึ้น ของเด็กหน่อยก็ยังไม่ได้คนให้ใส่น้ำปลาก็ไม่ได้คน ตักไว้คนให้ต่างหากเดี๋ยวจะนั่นอันนี้เดี๋ยวตกตักไว้ให้เด็กหน่อยจักนิดคนเดียวจ้ะ
ว่าเด็กน้อยจะไม่ใส่ใบพักนะจ๊ะ
บางทีไม่โฉบกินใบพักเอาไว้ให้คน ข้าวคั่วอันนี้เดี๋ยวจะพายหอมให้โรยดีนี่จ้ะ ข้าวคั่วหรือข้าวเบื่อบั่นยายลี่เลยเนาะจ้ะเนาะนี่
ของเด็กน้อยไม่ต้องใส่นี่
เดี๋ยวใส่ให้ทีหลังคนให้ทีหลังไม่เป็นไร อ้าวไอ้นายไม่นั่นก็นี่ลูก ก็จะด่วนกลับเวลาตอนจะเสร็จเราเกียมกลับนี่ ใส่ข้าวคั่วแล้วหอมขึ้นมาเลย
มาไหม จะมาไหม ต้องมาทำไมมาที่เขียดอุตส่าห์มาหาแล้ว
บักแม่จืดหรือเปล่าวะนี่น่ะ หนิงลองชิมช่วยแม่ดู ปากแม่จืดไหม เดี๋ยวจี
แชทถามคุณอยู่กับ
น่าจะเมลี่ก็
อันนี้ก็สุดท้ายแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้ ใส่ใบหอมไปลงไปเลย ของคนหน่อยจะใส่หอมกันไหมนอ
มันใช่
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไว้ให้นิดนึง เดี๋ยวยายปรุงให้ใหม่
ที่เวลานี่กินได้เรามีใบผักชีด้วยดอกนา
แล้วหนูไม่เอาใบผักชีแล้ว
เอาอีกสิไม่ใช่ผักชีนั่นตรงลูกผักชีใหญ่น่ะนะ
เดี๋ยวก็จะเคลียร์ออกอีกยังไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่เลยไม่ต้องใส่เดี๋ยวใส่ให้หมดเลย อันนี้ หนูไม่ต้องเลย
เดี๋ยวก็จะไปเคลียร์ออกเสียพัก
ใส่ความอร่อยยังดีเลย
ได้ได้พัก หืม
ใส่ความอร่อย
ใส่แล้วลูกใส่ใจด้วย ใส่ความอร่อยด้วย
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า
ใช่ ใส่ใจใส่ความอร่อยไปหมดเลยแหละ อ้าว ไปเลยจ้า ไปกินลาบกับแมรี่ด้วยจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า
อ้ายหนาวเถอะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้ะมากินลาบหมูพอดี วันนี้นะจะเป็นวันเกิดของพี่สอนคนที่ว่า พี่คนที่เคยให้ เลี้ยง ช่วงปีใหม่ที่ว่าซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกมาน่ะจ้ะพอดีเป็นวันเกิดพี่แก ที่แกก็เลยให้มาเหมือนเดิมเลยจ้ะมาทำลาบหมูที่ว่าแมรี่ทำไอ้เป็นหม้อใหญ่ๆน่ะที่นี่พวกลูกหลานก็นั่งกินอยู่กระท่อมมานู่นนะจ๊ะ แมรี่ก็นั่งกินอยู่นั่นแหละจ้ะก็เลยวันนี้ก็ให้ พี่โยกันน้องแนนมานั่งกินกันสองคนนะจ๊ะเพราะว่าน้องแก้มอะไรก็นั่งกินสนุกสนานกันอยู่นู่นนะจ๊ะ อาจจะมีแบบว่าเครื่องดื่มอะไรของบ้านด้วยก็เลยแบบว่า อยากให้แบบว่าออกซื้อมานะจ๊ะก็เลยพี่โยก็เลยมานั่งกินอยู่นี่เนาะจ๊ะ แล้วนี่ก็ดึกแล้วนะจ๊ะดิกว่าแมรี่จะทำเจ๊ไรกว่าน้องแนนจะกลับมามันก็มืดค่ำพี่โยก็หนาวหนาวด้วยจ้ะดิโคราช มาจะมากินลาบกับพี่โยด้วยจ้ะดิ พี่โยก็เลยแบ่งมาจานหนึ่งดิมานั่งกินเฉยๆเลยจ้ะดิ ไม่อยากกินข้าวนะจะอยากกินลาบเฉยๆดิฝีมือแมรี่ ว้ายลมยังเย็นด้วยจ้ะดิ หนาวอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆก็ หนาวเลย
กินลาบแทนเขากัน
กินลาบ ให้เข้าไปเลยจ้ะ ว้าย พอดีพี่สอนก็อยากปาร์ตี้กับแม่ก็ ลูกๆหลานๆทั้งนู่นดานะจ๊ะ รสชาติจัดจ้านได้ใจดีจ้ะ แต่วันนี้บ้านพี่โยก็เริ่มอากาศหนาวอีกแล้วเด้อจ้ะนี่ พี่โยต้องใส่เสื้อแบบหนาๆด้วยจ้ะ
มาเช้าเหมือนจะอุ่นๆตอนเย็นมาหนาวอ่ะ
ลมแดงดา ที่เห็นว่าแมรี่ทำไมทำมอใหญ่ก็ทำหลายอยู่จ้ะแต่ว่า โยก็เลยตักแบ่งมาแล้วก็ <coughs> แบ่งให้น้องให้หลานให้อะไรนั่งกินกันอยู่หน้าบ้านด้านนั่นแหละจ้ะ นี่ผักถั่วพูด้วยจ้ะ ว้ายไม่ว่าพี่โยหนาวแต่จะหนาวจริงๆเหมือนจะเป็นหวัดได้นี่
เย็นเจี๊ยบ
กินสองคนก็จะเงียบๆหน่อยด้วยจ้ะ พี่โยไม่รู้จะคุยกับใคร ตอนแรกก็ไม่ค่อยคุย โอ้หนาว อยู่เอาแก้วน้ำมาจ้ะ
ไม่ยังมาเย็นเจี๊ยบอ่ะ อะไรนะ
หนาวแบบหนาวเย็นเลยเนี่ยแถมมีลมแรงได้ อันนี้เป็นลาบหมูนะจ๊ะจะมีพวกเครื่องในของหมูด้วย พวกไส้ตับ แล้วก็พวกหัวใจอะไรอย่างเงี้ยจ้ะของหมูที่ว่านั้น แมรี่ก็ตั้งเอาไว้ตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ อืม อืม
ลม หนาวลม
หนาวลมต้องห่มผ้าอย่างเดียวนะจ๊ะ คำโบราณว่าไว้อะ
<coughs> มายินเสียงเบาอย่างจะหนาวเลย
ว้าย ลมก็แรงดา เนี่ยจ้ะช่วงนี้น้องแนนกลับมาค่ำก็จะได้กินข้าวค่ำหน่อยนะจ๊ะ
เลิกงานก็4:30กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็
5 โมงกว่า
6 โมง 6 โมงพอดีมาถึงบ้าน
อืม ก็จะอาบน้ำ ถึงจะพาจาก ซักพงซักผ้าทำงานชุดทำงาน อืม อร่อยเลยจ้ะกินแค่ลาบหมูนี่ก็อิ่มแล้วจ้ะไม่ต้องถึงข้าวเลย เพราะแมรี่ทำไปเยอะอยู่จ้ะ ตั้ง ตูดหม้อซึ่งที่ว่า FC ได้เห็นตอนแมรี่ทำนั่นแหละจ้ะนะ อืม
อืม หนาว
หนาวจ้ะ แต่พี่โยกินน้ำแข็งอยู่ด้วยจ้ะ รอบนี้วันเสาร์จะไปหาตัดอ้อยอยู่จ้ะเนี่ย จานเดียวก็ <coughs> แล้วก็จะพยายามเนี่ยจะไม่ให้แล้วก็จะกินต่อไปจนหมดนั่นแหละจ้ะนี่ ถ้ามันหนาวนะจ๊ะก็ เดี๋ยว นั่นเจ๊ก็ ช่วยกันกินแล้วก็เก็บจานล้างแล้วก็เข้าห้องนอนแล้วจ้ะเพราะว่ามันหนาวเพราะว่าพรุ่งนี้เราเนี่ยก็ต้องไปตัดอ้อยแต่เช้าได้ พี่โยกอาจจะได้ไปเขานะจ๊ะ นอกจากที่นี่จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยก็ต้องขออวยพรวันเกิดให้กับพี่สรนะจ๊ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ เจริญร่ำรวยในหน้าที่การงานนะจ๊ะพี่โยก็อวยพรไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะพี่โยก็ขอบคุณพี่สรมากๆเลยจ้ะที่ว่า ให้ เมรีมาทำลาบหมูเลี้ยงในวันเกิดในวันคล้ายวันเกิดของพี่สรนะจ๊ะพี่โยขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ว้ายหนาวจริงๆนะจ๊ะนี่